ค่ะสวัสดีท่านผู้ชมนะคะที่สวนยางนะคะของ
อาจารย์น้อยนะครับ
พี่พัฒนะคะก็
เดี๋ยวหลายท่าน
มาวันนี้นะคะก็มาเจอ
ที่คงอาจจะรู้จักเนาะ
อาจารย์น้อยนะคะ
อาจารย์น้อยหรือว่า
หรือว่าปูน้อยนะคะท่านผู้ชมนะคะแอดมินีก็
หรือว่า
เคยเจอท่านมาแล้วนะคะ
พี่น้อยหรือว่าพูด
ค่ะวันนี้ก็เดี๋ยวเราไปพูดคุยกับอาจารย์นะคะ
เรียกอาจารย์น้อยก็ได้นะ ครูบอกว่าเรียกอาจารย์น้อย
ค่ะสวัสดีค่ะอาจารย์
สวัสดีสาธุสาธุ
ค่ะ
สาธุทุกท่านแฟนเพจทุกท่านนะฮะ วันนี้ เราพี่ๆคณะ YouTube ได้มา ขอความรู้จากเรื่องของบายศรี วันนี้มันไม่บังเอิญ เพราะที่นี่จะมีการบวงสรวง อาสมหลวงปู่ ส่วน อยู่ๆผมก็ได้มาทำให้ โดยที่ไม่ได้นัดหมาย นี่เรียกว่าบายศรีจุฬามณี
ครับอยู่ไม่ได้นัดหมายและก็ไม่ได้คิดว่าจะได้มาทำบายศรีแบบนี้อะไรใช่ไหมอา
ครับ ครับครับ
จารย์ลองเอายกให้ดูว่าบายศรีแบบนี้คือซึ่งไม่เคยได้เห็นโอ้ใหญ่มากเลยนะ
ใช่ ครับครั้งแรกที่ผมทำครับ
โอ้ ครั้งแรกเลยบอก
ครั้งแรกเลยเพราะว่าเคยนิมิตเห็นแล้วก็ลองทำดูพอดีพี่ที่เป็นเจ้าของสถานที่เนี่ยเขาบอกเขาอยากได้บายศรีแบบนี้เขาไม่รู้จะหาที่ไหน
อืม
อยู่ๆผมก็เลย ลองมาปรึกษากันดูเพราะว่าท่านจะขึ้นกระท่อมหลวงปู่ด้วย
ครับ
ก็เลยมาทำให้ท่าน เพื่อร่วมบุญร่วมกุศลด้วยกันนะ
ค่ะ
ครับเนี่ยบายศรีที่
จุฬามณียอดเจดีย์5ชั้น
โอ้
ยอดเจดีย์5จอม
แล้วการทำต้องปราณีตต้องใช้
ครับครับต้องใช้เวลามาก
เวลาและอุปกรณ์
อันนี้คือแค่ เริ่มต้น
ครับ
นี่คือเริ่มต้นก็ใช้เวลาอีกหลายวันที่ผมจะต้องจับกลีบ ขึ้นกลีบ ขึ้นตัวเดี๋ยววันบวงสรวง จะได้เห็นครบ เพราะจะมีทีมอีกทีมหนึ่งที่แม่ใบสีเขาจะทำมาร่วมด้วย
เห็น อาจารย์เนี่ยก็คือเป็นเขาเรียกว่าเป็น ครูบายศรีด้วยใช่ไหมครับ
ครับก็ทำมานานแล้ว ทำมาเป็นสิบกว่าปีแล้วครับ
เล่าที่ไปที่มาทำไมมาแต่ก่อนว่าทำธุรกิจบ้างอะไรบ้างทำไมต้องมาเดินตาม
แต่ก่อนผมเป็นศิษย์ผมเป็นนักร้อง
เป็นนักร้องอ่ะ
ครับครับแต่ก่อนผมเป็นนักร้องผมร้องได้เพลงได้ไม่กี่ปี พอดีอยู่คืนหนึ่ง ผม หลังจากเล่นดนตรีมาล้าเนาะเหนื่อยแล้วนอน พอนอนก็ฝัน เห็นว่ามีปู่ท่านหนึ่ง ท่านมาชี้ทางบอกว่าให้เลิกทางนี้ทางนี้ ให้หันมาทางนี้ทางนี้ เพื่อปฏิบัติธรรม จากนั้นผมก็ ทำทางโลกไม่ค่อยได้เลย ผมก็เริ่ม เข้าหาครูบาอาจารย์ ว่าเอ๊ะทำไมร่างกายเรามันผิดปกติ ความรู้สึกอะไรทำไมเราผิดปกติใช่ จากเคยเที่ยวเคยอะไรอะไรอย่างเงี้ย มันก็เริ่มเปลี่ยนแปลงตัวเอง พอปฏิบัติไปเรื่อยไปเรื่อยก็เริ่มเข้าใจหลายๆอย่าง เริ่มเข้าใจหลายๆอย่าง ผมก็เลย ขอเดินเส้นทางนี้ ตามที่ครูบาอาจารย์แนะนำ
ก็คือไม่ได้ว่าเราอ้างอิง
อืม
ครับครับครับอันนี้คือประสบการณ์ของผมเองครับ
ถึงใครเนาะจาก ประสบการณ์คือ
ประสบการณ์ที่เกิดขึ้นกับตัว
ครูบาอาจารย์ตอนนั้นคือ อ่านพูดตรงๆก็ได้นะคือหลวงปู่สวงใช่ไหมที่ฝันเห็น
ครับก็ที่ฝันเห็นก็คือหลวงปู่
โอ้หลวงปู่
แต่ผมไม่ค่อยกล้าเปิดเผยเท่าไหร่
ก็มันเป็นความเชื่อส่วนบุคคลเนาะ
ครับ ครับเขาเอาว่าวมาให้
อ๋อ
เอาให้กินอะไรของท่าน จากนั้นผมก็พอ แนะอย่างงู้นอย่างนี้ได้
อืม
ก็ช่วยเหลือศาสนาและญาติโยมมาตลอด10 กว่าปีนี้
เห็นว่าเข้าป่าเข้าดงเหมือนกัน
ครับครับสมัยบวชผมก็เดินธุดงค์ ตามป่าหลายๆจังหวัด
ครับ ใช้ชีวิตวัยรุ่นเคยได้ใช้ไหมครับตอน
โอ้ยอันนี้ผมเนี่ยตัวสุดยอดเลย
แต่ก่อน
ครับของพวกแฮฟวี่เนี่ยสุดยอดเลย
ครับแล้วก็
อืมเป็น
แต่ก็ไม่น่าเชื่อว่าตัวเองจะมาเป็นอย่างนี้แล้วเราเพื่อนฝูงก็บอกไม่น่าเชื่อว่าจะมาเป็นครูบาอาจารย์คนได้
ค่ะ
มาเดินทางธรรมได้
อืม
ครับ
จากแต่ก่อนเป็นนักดนตรีนักร้อง
ครับครับ
ค่ะ
นักร้องเนี่ยบอกวงชื่อได้ไหมบอก
เหนียววงกำแพงครับลองติดตามใน YouTube ได้เพลงเหนียววงกำแพงเพลงแม่ขอ
อะไรนะครับ เหนียววงกำแพง
อืม
เหนียว
เพลงแม่
วงกำแพง
วงกำแพงอ๋อ
เพลงแม่ขอชื่อเพลงแม่ขอเมื่อ10 ปีหลายสิบปีแล้วที่ทำไว้
แม่ขอ
อืม
ก็ทำไม่ได้ทีนี้ก็
อ๋อ
หันเข้าทางธรรมเลย
คือละทางโน้น
เขา
ละทางโลกเลย
เลย
เห็นว่ากีตาร์นี่จับไม่ได้ร้อน
ไม่ได้ครับร้อนเลยใครเอามาให้จับได้นิดๆหน่อยๆก็ร้อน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 
ทั้งที่อยากแต่งเพลงก็แต่งได้หมด
ก็อยากแต่งเพลงอยากร้องเพลงเหมือนแต่ก่อนแต่ว่ามันทำไม่ได้
อ๋อ
มันมีบางอย่างที่ว่า มันกั้นไว้ หรือฝืนตัวเองไว้นะ ที่จริงเราก็ไม่เคยเชื่อเรื่องพวกนี้ไง แต่ว่ามันเป็นปัจจตังที่ว่าเราต้องเจอประสบพบเจอด้วยตัวเอง
ค่ะ
อืมแม่ขอตอนนี้หลวงปู่ขอ
ครับ ครับ
เจอหลวงปู่ขอเข้ามานี่ไปไม่ได้เลย
ใช่ ไปไม่ได้เลยครับผมต้องทิ้งหลายอย่างทางโลกครับ
ทุกวันนี้เอาเดินชีวิตมากว่าจะมาเจอกันก็คือว่าสายบุญเนาะ
ครับครับ
อืม
ทุกอย่างมันไม่ใช่เรื่องบังเอิญทุกอย่างธรรมะจัดสรรหมด ทุกอย่างเป็นธรรมะจัดสรรที่เราต้องได้พบเจอที่เราได้ร่วมบุญกัน อันนี้ความรู้สึกของผมนะฮะ
ครับ
อยู่ๆเราได้มาเจอกันผมก็มานี่โดยบังเอิญทั้งที่ผมไม่เคยมา
แล้วเจ้าของกระท่อมติดต่อไปไหม ได้โทรไปไหม
เคยเจอกันครั้งหนึ่ง
อ๋อ
เคยคือตอนผมบวงสรวง เคยเจอกันครั้งหนึ่งแล้วได้คุยกัน แต่ผมก็ว่าผมจะเลิกทางนี้แล้ว
เลิกบวงสรวงเลิก
ครับเลิกบวงสรวงเลิกอะไรแล้ว แต่ก็ ในเมื่อนิมิตว่าหลวงปู่ท่านบอกเขาเปิดเผยเลยเนาะ
ครับ
ให้มาช่วยกระท่อมนี้เด้อ
อืม
มาเปิดบวงสรวงให้เขาหน่อยมาเปิดภูมิเปิดใบสีให้เขาหน่อยเพราะเราเคยบวงสรวงแต่วัด
อืม
ใหญ่ๆอะไรอย่างเงี้ย เปิดใบสีเปิดอะไร
แล้วก็ใช้ชีวิตแบบเรียบง่าย
เรียบง่ายอยู่สันโดษเพราะเวลาว่างๆผมก็จะขึ้นป่าเขา ไปหาปฏิบัติ ไปวิเวกแบบผมก็มีสายคณะธรรมที่เคยรู้จักกันหลายๆที่หลายๆหลายๆที่แล้วก็อย่างสายพ่อสวงเนี่ยก็ มีสายพ่อหมานอะไรอย่างเงี้ย มาแนะมาชวนไป
อืม
มันต้องหาปฏิบัติตลอด มาระยะ10 กว่าปีนี้ปฏิบัติตลอด
ครับนี่คือเป็นสายธรรมเนาะ
ครับ
สายบุญสายหลวงปู่ไม่ได้ คือไม่ต้องมีค่าจงค่าจ้างที่จะต้องไปไม่มีเนาะ
ไม่มี ครับ
อืม
ถ้าว่าเรามาด้วยใจบุญเขาพามา ไม่มีการว่าพี่ต้องอย่างนี้อย่างนี้นะ
อืมครับ
ในเมื่อเราเป็นสายบุญด้วยกันแล้วเราก็เลยร่วมกันทำเลยดีกว่า มีอะไรก็ช่วยเหลือกัน
สังเกตดูบายศีลเนาะอาจารย์ดูคิดดูนะ
ครับ
คือการทำมันประณีตมาก แล้วก็5 JD เรียกชื่ออะไรนะครับ
ห้าเจดีย์จุฬามณีครับ
5 JD จุฬามณีคำว่า5
ครับ
JD ก็คือว่า
เจ
ใหญ่แล้ว
ครับเจดีหมายถึงเจดีที่สิ่งที่ไว้ เกี่ยวกับพระธาตุพุทธองค์
พระพุทธองค์อ๋อ
อ๋อครับ อันนี้ผมคิดตั้งชื่อขึ้นมาเองเลย
เป็นนิมิตไหมครับ
เป็น
นิมิต
นิมิตครับ
อ๋อเป็นชื่อของนิมิต
ก่อนที่เจ้าของกระท่อมเนี่ย จะได้รู้จักผมเนี่ย เจ้าของกระท่อมก็นิมิตว่าต้องหาคนที่ทำบายศรีแบบนี้ได้
อยู่ๆก็มาเองเลย
ครับ
เดี๋ยวจะไปสัมภาษณ์คนที่ฝันก่อน
ครับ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 โอเค
ว่าจะหาที่ไหนได้
สาธุ
นะครับอ่ะเดี๋ยว
อันนี้ยังไม่เสร็จคือตอนจะดูเรียบร้อยหรือสมบูรณ์ตอนวันบวงสรวง
มาใครอยากรู้จะดูวันบวงสรวงอีกทีหนึ่ง
รู้ก็ติดตามนะฮะวันที่8มาร่วมบวงสรวง ที่ ป่ายางบ้านหนองปลาขาว
ปลายาง
กระท่อมพี่ติ่ง
กระท่อมพี่ติ่ง
พี่น้องสายธรรม
ค่ะ
โอเคสาธุขอให้เจริญ
ครับเดี๋ยวปู่นิดนึงนะครับนี่คือที่ถ้าเสร็จไปคืออะไรบ้างครับปู่เนี่ยคือ เหลืออะไรอีกที่ยังไม่เสร็จนะ
เหลือจับกลีบครับใบตองยังไม่ได้จับเลยอันนี้เป็นแค่ฐาน
อ๋อแค่ฐานเฉยๆ
เหลือจับกลีบ
อ๋อ อันนี้คือ ทำจากอะไรครับปูนี่คือ
อันนี้คือกระดาษเงินกระดาษทองแล้วก็ กระดาษเงิน แล้วก็กระดาษแข็ง พอเสร็จเคสนี้เสร็จแล้วก็เหลือแค่เรื่องของงานใบตองแล้วทีนี้
เคยทำมาไหมครับชุดนี้ยังครั้งแรก
ยังครั้งแรกครับ
ครั้งแรกเลย
ครั้งแรก
อ๋อ
ครั้งแรกเลย
ครั้งแรกเลย
ครับ ไอชุดที่บ้านผมทำแค่นิดเดียว
ครับ
แล้วมาชุดนี้ว่าจะทำแบบเล็กๆอะไรมันก็ เหมือนใจมันไม่อิ่มเข้าใจปะใจมันไม่อิ่ม แต่ว่าพอเราเห็นว่าพี่เขาบอกว่ามันมีจอมห้า แล้วก็เลยกำหนด นิมิตดูว่าโอ้มันเป็นอย่างนี้เป็นจอมจุฬามณีห้าพระองค์
ห้าพระองค์
เจดีย์ห้าพระองค์ครับ
เจดีย์ห้าพระองค์
ครับ
ถ้าใครตีเป็นตัวเลขก็ได้นะห้าตอนนี้และตรงกลางมีอันหนึ่งนะครับ
อ่า
เนาะก็ เห็น ปู่นะครับหรืออาจารย์วันนั้นก็
ครับครับ
เลขแม่นอันนี้เลข จะคือไม่ผิดศีลแล้วเนาะเพราะว่าเราไม่ได้เป็น
ครับครับใช่ใช่
ถ้าฝันยังไงก็บอกอย่างนั้นได้ฝันหรือยังครับอยู่นี่
บาทบาท ยังเลยฮะช่วงนี้เร่งงาน
ได้งาน
ครับ
แต่งวดก่อนก็เห็นให้5005อยู่เนาะ
ครับครับผม
เหมือนกันแม่นเหมือนกันนะครับ
คือมันมา มาบรรจบกันพอดี
ครับ
ครับผม
มาตรงกับเลขที่เขาได้เหมือนกัน
ครับ
อ๋อ ในส่วนเลขส่วนมาก อาจารย์ให้ยังไงนะเลขถ้าจะให้ลูกศิษย์ลูกหาเนี่ย
ผมจะ
เขียนให้เลยอ๋อ
ครับจะไม่ค่อยว่าต้องแบบนี้แบบนี้
คือจะเขียนให้จะ
จะเขียนให้ทันทีเลย
เขียนให้ทันที
ครับ
ครับจะไม่บอกว่ากี่เปอร์เซ็นต์ 100%
ใช่ใช่ไม่ครับ
อ๋อครับ
เพราะไอ้เรื่องนี้มันเป็นการเสี่ยงดวงเนาะ
เสียงดวง
มีถูกมีผิดเป็นเรื่องธรรมดา
ครับ
ขอให้ทุกคนแบบว่า ไม่พึงยึดมาก
ครับ
ได้ก็ดี ถือเป็นบุญเป็นโชคเป็นลาภก็แล้วกัน
ค่ะ
ครับเพราะฉะนั้นก็รอวันบวงสรวงกันแล้วกันเนาะในส่วนตัวเลขเนาะคิดว่า
นะ โอเคโอเค สาธุ
ถ้าทำมันมีอาจจะมีปู่ผ่านร่างมาได้ไหม
ก็น่าจะมี
อันนี้เดี๋ยวขอถามนิดหนึ่งนะในหน้าที่อาจารย์ปฏิบัติ เขาว่าปู่ผ่านร่างหรือปู่พญานาคหรือปู่นี่คือผ่านจริงๆไหมครับบาง อันนี้คือเปิดใจเลยฮะ
อันนี้ แล้วแต่บางบุคคลฮะ
อ๋อ
อย่างผมประสบการณ์ที่ผ่านมาผมว่ามีจริงบางท่าน ที่ประทับร่าง บางท่านที่ประสิทธิ์ประสาท ผมว่ามีจริง
และญาณแต่ละคนก็ไม่เหมือนกัน
อย่าง ครับไม่เหมือนกันครับ
และความสัมผัสแต่ละคนนี้มันสัมผัสได้หลายทางไหมอาจารย์
ครับได้หลายทางครับ
อย่างอาจารย์ที่สัมผัสอะไรคือก็คือเป็นนิดๆหน่อยๆบอก
ผมก็สื่อเรื่องภูมิอะไรพวกนี้
อ๋อ
สมมติผมจะไปบวงสรวงที่ไหนผมก็จะสื่อว่าเออที่นี่ทำอะไรแบบไหน ที่นี่จะเปิดภูมิยังไง มันถึงจะทำได้ถูก แบบเนี้ย มันก็ยากอยู่นะเพราะว่าต้องมาบำเพ็ญดูสถานที่ด้วยอย่างนี้
นี่มาอยู่กี่วันแล้วครับตอนนี้ มาดูภูมิที่จะเปิดวันที่ 8
ก่อนวันที่หนึ่งอ่ะ
ก่อนเออใช่ใช่
ใช่
มาก็เจอกันก่อนวันหวยออกพอดีเลย
ครับ ครับ ครับผม
เห็นมันลุ้นอยู่นี่เลย
ช่วง 30
อ่ะ 30 โน
ครับมาก่อนคืนหนึ่ง
อันนี้จนวันที่4จนถึงวันที่8โอ้ อยู่กับครึ่งเดือนตัวนี่
ครับเพราะว่าผมไปทำแบบไหนที่ไหนผมต้องไปปฏิบัติอยู่ด้วย
อืม
จะเปิดที่ไหนผมต้องไปบำเพ็ญอยู่ด้วย เพราะจะได้รู้สถานที่
แล้วก็เจ้าที่เจ้าทางเนี่ยเขาสัมผัส เขามา บอกอะไรไหม
ก็บอกว่า เคสการบวงสรวงอย่างนี้อย่างนี้นะ ตั้งใบสีเปิดใบสีแบบนี้แบบนี้นะถึงได้มีสิ่งนี้เกิดขึ้นไง
อ๋อ อ๋อคือเขามาบอกก่อนล่วงหน้าแหละ
เนี่ย ครับครับ
อืมอ่ะ นี่คือความรู้นะแล้วก็เปิดใจของปู่
มันเป็นศิลปะทางธรรม
ฤาษีเนาะ อ๋อ
สำหรับผมผมชอบศิลปะไง อืม
คือเป็นครูบายศรีด้วยแล้วก็
ครับครับ
ลูกศิษย์ลูกหาเยอะไหมฮะ
ผมจะถือว่าลูกศิษย์ไม่ใช่ ผมว่าเป็นญาติธรรมกันทั้งหมด
ถือว่า อ๋อ
เพราะ ผมเป็นแค่คนแนะนำความรู้ในเรื่องเหล่านี้ให้แก่ สายธรรม ผมไม่ได้ว่าเป็นอาจารย์อะไรแต่คนเขาเรียกแต่ว่าเราเป็นคนที่บ่งบอกข่าวสารในเรื่องของธรรมะหรือสิ่งเกี่ยวข้องที่เรารู้เรื่องเหล่านี้
แล้วก็ ก่อนที่ปู่จะเป็นเนี่ย เป็นใบสีทุกอย่างเนี่ยมันมาจากไงนะเดี๋ยวนิดหนึ่งนะเปิดใจให้หมดเลยวันนี้
ก็ทีแรกผม ก็บอก ก่อนจะเป็นใบสีมีปู่ท่านหนึ่งท่านทักผมไว้
หลวงปู่สวงก็แล้วกันอ่ะ
อันนั้นคือเคสใหญ่
เคสใหญ่อ๋อ
เคสที่สองมีปู่ท่านหนึ่งเป็นครูบาอาจารย์ผม
อืม
ท่านบอกว่า เองจะได้ทำพวกนี้นะพวกเกี่ยวกับ พิธีพราหมณ์พวกใบสีเองจะเป็นครูบาอาจารย์คนท่านได้ทักผมไว้เนาะแต่ก่อนผมก็ยังไม่เชื่อไง ยังมีปู่อีกท่านหนึ่งแต่ผมยังไม่ได้เอ่ยนามท่าน ครับผม ทุกคนก็มีฝีมือทุกท่าน อยู่ที่คนว่า ปฏิบัติ ศีล ทานภาวนา ทุกคนล้วนมีองค์ประกอบเหล่านี้ทั้งหมด อยู่ที่ว่าความโลภความลุ่มความหลงจะเยอะเท่าไหร่ ใจเราสะอาดใจเป็นธรรม นั่นแหละคือธรรม
ครับอ่ะงั้นก็ขอบคุณปู่มาสาธุสาธุ
อ๋อสาธุสาธุขอให้เจริญเจริญครับผมสาธุ
สาธุ